ตะกี้นี้เราบอกกับเราแล้วเรื่องพฤติกรรมหนึ่งแล้วก็คือ
ครับครับ
อืม
ศีลถูกไหม
อ่าครับ
คือการพัฒนาศีลให้มันดีขึ้นสองก็คือพัฒนาจิตใจให้มันดีขึ้น
ครับ
ซึ่งตัวที่จะพัฒนาจิตใจให้ดีขึ้นคือสมาธิ
ครับ
ตัวที่สามสำคัญโคตรเลยก็คือปัญญา
ครับ
ปัญญาคือการพัฒนาความรู้ความเข้าใจให้มันเกิดขึ้น
ครับ
นะซึ่งความรู้ความเข้าใจในโลกเราเนี่ยเนาะก็มีอยู่สองส่วนส่วนแรกก็คือความรู้ความเข้าใจในแบบโลกโลกเนี่ยแหละ
โอเค
รู้ว่านี่คือผู้ชายรู้ว่านี่คือผู้หญิง
อืม
รู้ว่านี่คือเสื้ออย่างเงี้ยเนาะรู้ว่าจะทำให้เสื้อมันดีคือทำยังไงถูกปะก็จะเริ่มพัฒนารู้ว่าหมูหยองเนี่ยเก็บไว้เนี่ยแล้วเปิดเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะนั้นเราต้องพัฒนาให้มันเป็นซองๆอันเนี้ยก็มีปัญญาถูกไหม
อืม อ่ะ
ครับครับ
อ่ามีปัญญาพัฒนาเห็นว่าอะไรควรอะไรไม่ควรทำให้มันดีขึ้นนี่ก็เรียกว่าปัญญาเด้ออืมซึ่งถ้าไม่มีปัญญาเราก็จะทำแบบเนี้ยสี่สิบปีห้าสิบปีก็ทำไปโดยที่ไม่ต้องแบ่งเป็นซองๆแต่พอมีปัญญาเราก็เอาปัญญามาแก้ไขปัญหา
อืม
แบบโลกโลกนี้นะ
หมูหยองก็จะไม่หืน
อ่ามันก็ไม่ถือนี่เขาเรียกว่าคนทำมีปัญญา
อ่า
ปัญญา
อ่า
ครับผม
แบบโลก
นี่คือ ใช่
อ่า
ซึ่งก็ดีไหมก็ดีแล้วก็แค่เอางี้แค่ปัญญาในในเรื่องพวกนี้เรียนทั้งชีวิตก็ไม่หมดละ
ดี ครับปัญญาเยอะจัง
ถูกปะ อ่าเรานั่งกันอยู่สี่คนเนี้ยเราเรียนกันคนละศาสตร์หมดเลย
ครับ
ถูกปะ
ครับผม
อาจารย์ก็เก่งด้านหนึ่งหมอก็เก่งด้านหนึ่งอุยก็เก่งด้านหนึ่งเราก็เรื่องหนึ่งเพราะฉะนั้นสี่คนเนี่ยเราเรียนทั้งชีวิตอะเราบอกเราบอกว่าอยากรู้อยากมีปัญญาครบทุกอย่างแล้วให้ครบหมดเนี่ยทำไม่ได้
อืม
ครับ
เราไม่ได้อยู่พันปี
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราอยากมีปัญญาเรื่องอะไรนี้ก่อนเนาะเออไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง
ครับ
ใช่ไหมแม้กระทั่งคนที่เป็นด็อกเตอร์เนาะเขาเรียกว่า Doctor of Philosophy ใช่ป่ะอ่าคนที่เป็นด็อกเตอร์คือเขารู้เรื่องเดียวแบบลึกๆอ่ะคุณหมอเหมือนกันคุณหมอเรียนมาหกปีเพื่อให้รู้รอบก่อนถูกไหมเสร็จแล้วเรารู้ว่าเราชอบอะไรแล้วก็ลงลึกในเรื่องเรื่องนั้นงั้นคุณหมอไม่ได้แปลว่าคุณหมอจะรักษาได้ทุกโรคถูกป่ะเออเขาจะรู้เก่งมากๆในเรื่องเรื่องนั้นอาจจะมีเก่งในเรื่องอื่นบ้างประปรายรอบๆว่ากันไปในเรื่องที่เขาสนใจแต่ไม่ได้หมายความว่าไปหาหมอแล้วหมอจะตอบได้ทุกโรคไม่ใช่
Specialist
ครับ
เออนี่เนาะนี่เคลียร์ไหมเรื่องเรียกว่าปัญญา
ปัญญา
ครับผม
ครับ
ซึ่งปัญญาเนี่ยอันนี้คือทางโลกโลกเนาะเอออีกอันนึงเขาเรียกว่ารู้ลึกรู้เบื้องหลังรู้ที่มาที่ไปรู้ความสัมพันธ์รู้การเชื่อมโยงกันทันบอก
ครับ
อืมทันทันครับทัน
อ่ะ รู้อะไรล่ะรู้ตามความเป็นจริงเนี่ยแหละ
รู้ตามครับ
รู้เบื้องหลังของความเป็นผู้ชายคืออะไรอ่ารู้เบื้องหลังว่าทำไมคนเขาถึงผลิตเป็นซองอย่างนี้ขึ้นมานี่นะ
ครับ
รู้ที่มาที่ไปรู้ที่มาที่ไปคือรู้เหตุและปัจจัยทำไมถึงทำแบบนี้เพราะคนเขามีปัญหาในการออกมาแล้วมันหืนมันชื้นก็เลยทำแบบนี้ขึ้นมาก็เรียกว่ารู้ที่มาที่ไปรู้การเชื่อมโยงทำไมถึงมาที่นี่ทำไมพี่เต่าถึงเอามาขายอะไรเงี้ยนี่คือรู้การเชื่อมโยงใช่ไหมรู้เหตุรู้ปัจจัยอ่ารู้รู้รอบรู้คือเข้าใจจริงๆเบื้องลึกมันคืออะไรรู้ประโยชน์ของมันวิเคราะห์แยกแยะได้และเข้าใจถึงความจริงที่แท้คืออะไรอันนี้คือเป็นปัญญาในส่วนที่สองเขาเรียกว่าเป็นปัญญาในส่วนของปรมัตถ์
อืม รู้แจ้งแทงตลอด
ปรมัตถ์
รู้แจ้งอืม
อืม
อืม
ซึ่งสำคัญมาก อันเนี้ยมันฟังดูยากนะ แต่มันจบเร็วกว่า อ่า
อืม
โอเคไหม
ครับ
อืม ไอแบบแรกอะเรียนทั้งชีวิตให้ตายก็ไม่จบ
ใช่ครับ
มันไม่มีทางจบอะเกิดมาสิบสิบชาติก็ไม่จบ
มันเยอะมาก
ครับ
ไม่มีทางจบแน่นอน เพราะเรารู้ไม่มีทางรอบโลกหรอก แต่แบบที่สองเนี่ย แค่รู้แจ้งแทงตลอด รู้ตามความเป็นจริง รู้ความสัมพันธ์ รู้การเชื่อมโยง รู้ที่มาที่ไป รู้อย่างเงี้ยจบ
ครับ
แล้วชีวิตเนี้ยใช้พอ
แล้วสำคัญคือเครื่องมือทุกคนมีอยู่ในตัว
อืม อืม รู้ว่ามันใช้เกิดประโยชน์ได้อย่างไร รู้ว่าธรรมดาของมันเป็นยังไง มันเป็นพูดได้ทั้งวันก็ไม่จบอะเออ
อืม
เออ ไอรู้ตามความธรรมดาเนี่ยคืออะไร อ่า รู้ว่าวาสนาของแต่ละคนคืออะไร เฮ้ย มันรู้กันได้
อืม
เออ คนชอบคิดว่าเรารู้ รู้ได้ดิ รู้ว่าโทษทีนะ สันดานมึงเป็นแบบเนี้ย มึงเลยเป็นแบบนี้ ไม่แปลก นึกออกไหม อันนี้เขาเรียกว่ารู้ที่มาที่ไป เออ
ครับ
รู้แบบปรมัตถ์
ใช่ อืม งั้นปัญญาเนี่ยก็มีสองส่วน คือรู้แบบ เนี่ยวิเคราะห์ตามเนี่ยเรื่องที่มันเกิดขึ้นนะ เป็นองค์ความรู้ที่เราสามารถศึกษา ศึกษาคือปริยัติปฏิบัตินะ ศึกษามันเรียนรู้มันได้ แล้วก็ทำได้ ใครฝึกเยอะก็ทำได้เยอะ ใครชอบเยอะก็ทำได้เยอะ จะเจริญด้วยฉันทาวิริยะจิตตวิมังสา
ครับ
นี่ทำได้
ครับ
ถูกไหม แต่ว่าความรู้อย่างหนึ่งคือในทางปรมัตถ์ ก็คือทำเข้าใจรู้ตามความเป็นจริงจริงๆเงี้ย อาจจะไม่ได้มีองค์ความรู้พอว่ามันคือพลาสติกอะไรวะ <laughs> เราก็ไม่รู้อะแต่ไม่เป็นไรรู้ว่าทำไมมันถึงต้องใช้แบบนี้
อืม
ทำไมมันถึงมีร่องอย่างนี้อะไรเงี้ย
รู้ว่าเก็บได้
รู้ว่ามันคือ
อากาศไม่เข้า
ธาตุสี่
อ่ะ
อันนี้โอเค
อะไรอย่างงี้ก็ก็ถือว่าใช่ไหม
อ่ะอะไรประมาณ รู้เจ๋งเลยกว่านั้นก็คือ รู้อนาโตมีของคน
อืม
ธาตุสี่
อนาโตมีของคนประกอบด้วยอะไรบ้าง ถามหมอตายเลย
หาหมอเลยไล่ทั้งวัน
อืม ถ้า ถ้าเอาหมายนี่ไล่ฝั่งว่าถ้ารู้แบบทางโลก
ครับผม
อ่า รู้ทางโลกคือว่า เอา เอาหมอตอบคร่าวๆว่า อนาโตมีของคนแบบมีอะไรบ้าง
โอ้ยอ่ะ
เอาอวัยวะมีกี่มีกี่อวัยวะ
โอ้ยโอ้ยก่อนเลยโอ้ย
อ่ะก็แบบเลือดเนื้อเส้นเอ็นกระดูกตับไต
อืมใช้เวลาในการเรียนอนาโตมีนานแค่ไหน
อืม
โอ้โห
normal anatomy เรียนปีสอง
อ่ะ ปีสอง
ปีเดียว
ปีเดียว แล้ว
ปี
normal
เรียนอีกไหม
เดียว
pathology เรียนปีสาม
เรียนปีสาม สองปีละ
และ โรคต่างๆก็คือสี่ห้าหก
อ่ะ สี่ห้า โอเค แล้วก็เฉพาะทางไปอีกเนาะ อย่าง
ใช่
คนที่แบบศึกษาเรื่องตรงอวัยวะส่วนนี้
ค่ะ อันนี้เพิ่งนั่งนับตัวเองเรียนประมาณสิบสามสิบสามปีอะ
แต่สิบสามปีก็ไม่สามารถเข้าใจถ่องแท้อนาโตมีได้ทั้งหมดถูกไหม
ใช่
อ่าบอกว่านี่คือการเรียนรู้แบบหมอ
ดีเลยครับ ครับ
นี่คือความรู้ทางโลก
ครับผม
ซึ่งหมอเรียนให้ตายก็ไม่จบ ถูกไหม แล้วความรู้ใหม่ๆก็จะมาขึ้นเลยมาเรื่อยๆ
ครับ
แต่เรียนรู้อนาโตมีแบบทางพุทธง่ายมาก
ครับ
อนาโตมีของทางพุทธมีแค่ห้าอย่าง
ห้าอย่าง
ใช่
ครับผม
รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ครับ
ห้าอย่างถ้าเราเข้าใจอย่างถ่องแท้ที่มาที่ไปของมัน
ขันธ์ห้า
เห็นไหม
ครับ
ที่มาที่ไปของมันคืออะไรเหตุปัจจัยทำให้มันเกิดคืออะไร
ครับ
เหตุปัจจัยทำให้มันคงอยู่คืออะไร
ครับ
เหตุปัจจัยทำให้มันดับไปคืออะไร
ครับ ครับ
มีความเชื่อมโยงกันอย่างไร
ครับ
มีที่มาที่ไป มีอรรถประโยชน์ของมันอย่างไร
ครับ
นี่จบเลย
ครับ
อ่า
รู้ขันธ์ห้า
ใช่
รู้รู้ไตรลักษณ์ว่าทุกอย่างเป็นยังไง
รู้ขันธ์ห้า
ใช่ใช่ เออเหนื่อยพอละ
สุดยอด <sighs> นั่นแสดงว่าเราต้องรู้ไปพร้อมๆกันทั้งปัญญาสมาธิและศีล
ใช่ใช่ใช่ก็คืออย่างที่ว่ามัน
ครับ
ย้อนกลับไปว่าที่เราคุยกันเนี่ยเพราะว่าคนชอบคิดว่าอืมการปฏิบัติธรรมคือการนั่งสมาธิ
ครับ
สวดมนต์นั่งสมาธิทำไมชีวิตฉันดีขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะอย่าง
อืม
ครับ
ข้อศีลก็เหมือนกันข้อศีลหรือข้อพฤติกรรมของคนมันก็มีวัตถุประสงค์ของการคนทำมาสองอย่างนะ อย่างแรกก็คือว่าทำเพื่อรวย
ศีล
ใช่
อ๋อ
คิดว่าทำพฤติกรรมอย่างนั้นเพื่อรวยเพื่อชีวิตฉันจะต้องดีขึ้น
อ๋อ
เพื่อผิวสวย
ใช่
อืม
อย่างเงี้ยมี หรือ ทำศีลเพื่อต้องการ ไม่เอาแล้ว
สมาธิ
เพื่อให้มันเกิดปัญญาเพื่อให้มันเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดสมาธิปัญญาก็มีเพราะนั้นแล้วแต่มีสองเวให้เลือก
ครับ ครับ